มาครับ
5 4 3 2อ่ะพี่หมอก้องครับพูดถึงซุปตาพาฟินวันนี้หน่อยครับ
ครับผม ซุปตาพาฟินนะครับวันนี้ที่อยุธยาซิตี้พาร์คครับตั้งแต่วันที่ 25 กันยาจนถึง 6 ตุลาคมยาวๆกันไปกับพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ยังมาไม่ครบด้วยนักแสดงจะมาเยอะกว่านี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราออกมาต่างจังหวัดแล้วก็เป็นครั้งแรกของตัวห้างอยุธยาซิตี้พาร์คด้วยที่มีงานตลาดของศิลปินดาราที่มาเยอะขนาดนี้ครับ
ครับ
ครับ
ก็เลยที่คิดว่าแต่ละคนเนี่ยเต็มที่
ครับ
ใช่เตรียมของมาจากบ้านเลยเตรียมมาเคยเตรียมมาแบบปูตัวเดียวตอนนี้ล่อเขาเป็นพันตัว
แม่ปูตัวเดียวไม่น่าไปขายได้แม่
พอมาดม
อ่า
ร้านที่เราเลือกมามีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับพี่หมอ
คือร้านที่เราเลือกก็ต้องยอมรับว่าอันดับแรกมาจากพี่ๆน้องๆที่เราเคยไปด้วยกันมาเพราะว่าเราเห็นของคุณภาพเราก็จะไปก่อนแล้วก็อย่างแม่น้อยเนี่ยอยากได้เขามานานแล้วรอ
ฉันอยากได้เธอมานานแล้วเธอ
อยากได้เขามานานแล้วรอเขาตั้งแต่สาวจนเขาก็ล่วงโรยไปแล้ว
อ่า
มึงพูดความจริงหน่อยหมอพูดความจริงหน่อย
คิวแน่น
อยู่แน่นอยู่แน่น
คิวแน่นเพราะว่าตัวแม่ไม่เท่าไหร่ลูกสาวไม่ค่อยปล่อย
อ่า
เขาดูอยู่นะแกเดี๋ยวนะเขาดูนะ
ลูกสาวไม่ปล่อยลูกสาวอยากให้แม่ทำงานแต่ว่าแม่น้อยมาแล้วคือแม่น้อยมาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะกับต่างจังหวัดเนี่ยคือมันสนุกอ่ะ
บอกเขาเดี๋ยวเจออีกที่โคราช
คือเพราะว่าแม่น้อยเขาไม่ได้มาขายของอย่างเดียวครับเขาจะแบบว่ามาเล่นสนุกเหมือนอย่างพี่แอมเนี้ย
ครับ
เธอนี่มันสังคมของดิฉันนะคะฉันจะมาอย่างนี้นะคะทุกๆคนเป็นสังคมขอโทษหมอขอโทษ
ก็จะแบบ โอ้โอ้โอ้ แม่ แม่ ไม่นม
แกนี่จริงๆเลยมันไม่มุกมาหมดเรื่องนี้ทะลึ่งตลก
เนี่ยพวกเราก็จะสนุกกันอย่างพี่แอมเนี่ยเขาก็จะแบบว่า
ครับ
entertain แบบว่าลูกค้าตลอดแบบว่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาขายของอย่างเดียวแต่ว่าเป็นงานที่ทำให้เราได้มาเจอกับ
ครับ
แฟนละครของเราด้วยเนาะ
เอาใช่เรื่องจริงเนี่ยออกมาเนาะเราก็เจอแฟนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องมาก็แวะมาหามาเที่ยวชมแล้วพอดีจังหวะวันเนี้ยโอ้ยืนครบกันทุกร้านโอ้โหคนคึกคัก
ครับ
เพราะว่าต่อแถวร้านแม่ก็ยาวมาร้านผมแล้วก็ช่วยกันก็แวะซื้อร้านนั้นร้านนี้อะไรเงี้ยเออแม่เขาโอ้แถวยาว
ใช่ใช่ฮะ
ใช่
แกบอกว่าเป็นเทคนิค
คือจริงๆน่ะคนซื้อไม่ได้เยอะหรอกนะแต่กว่าจะกรีดมะละกอได้แต่ละเส้นน่ะ
เออ
จ้าคุณหมอจ้า เอาไว้แกแทงเอาเข็มไปแทงคนป่วยแล้วกัน
อ่า
กว่าจะทิ่มลงไปเนี่ยโอ้โห
แล้วก็ยังมีแบบน้องๆน้องๆที่มาด้วยกัน
ครับ
ก็
ครับ
ครับ
ยังไงครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนมสดครับผมก็จริงๆไปกับพี่หมอหลายครั้งแล้วครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่วันนี้เขาก็จะมีการแบบปรับปรุงเรื่องของสูตรเยอะขึ้นหลากหลายมากขึ้นก็เหมือนกับว่าเราแบบจากครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีการแบบปรับปรุงขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่า
ครับใช่ใช่ ครับ
ไอ้
สมัยก่อน
คาโดคาโลอะไรที่ว่าเนี่ย
อะโวคาโด
อะโวคาโดนี่ปลูกเองหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ที่สวนเราเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่
แกขายได้แล้วปลูกมั้งเลย ปลูกเองเลย
ได้ครับ
บอกคุณพ่อคุณแม่เลยเขาลงทุนให้อยู่แล้วโถ่เอ้ย
เอ
โอ้โห
รวยขนาดนี้
อนี่หันมาแล้วก็ไหว้แม่เดี๋ยวแม่เอามาให้ 100ไร่
เดี๋ยวแม่จัดให้
เออไม่ปลูกให้หน่อย
ไม่เธอพ่อคุณพ่อคุณแม่เธอน่ะ
แม่ก็ปลูกมะละกอ
เออแม่ปลูกมะละกอเองไหม
ต่อ
พี่เกดครับ
อ่ะ
ไอ้รูปหล่อนี่
ผมขายอะไรวะเออซิมมี่ครับเราเล่นหยอกครับหยอก
อ้าว
<laughs> ผมซิมมี่นะครับเป็นหมี่เนื้อปูนะครับผมแล้วมีฟองเต้าหู้กุ้งปอเปี๊ยะกุ้งด้วยเพราะตอนนี้ก็ทำร้านติ่มซำร้านติ่มซำเปิดเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
แล้วที่ทำคุณเปิดที่ไหนครับ
เปิดที่เมืองทองนะครับชื่อว่าร้านติ่มซงติ่มซำนะครับ
ก็ไปได้แต่ว่าออกตลาด
เพิ่งเปิดเลยเพิ่งเปิดเลยได้อาทิตย์นึงแล้วครับ
ก็อาทิตย์หนึ่งแต่ว่าเวลาออกตลาดก็ยังมา
ก็ยังมาครับมาครับผมก็สลับกับน้องเพลงมาจะมาดู
ครับผมด้านบนครับด้านบน
นะ นี่
ฉันเหรอ
ขายแล้ว
ฉันขายของของเพื่อนค่ะ
กันแดด
อันนี้ไม่จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้มาหลักๆ คือไม่ได้มาเป็นเรื่องของขายของ
ก็บอกว่ามาสนุกกัน
เป็นการแบบว่ามา operate งาน
ใช่ค่ะ มาแบบว่าดูแลค่ะในส่วนของการพาร้านดังบนออนไลน์มาอย่างนี้
ดีมาก
แล้วก็มาดูแลดาราเนี่ยมาดูแลแม่เนี่ย
ใช่แกดีมาก
ทุเรียน
ต่อเลย
ครับผมก็วันนี้นำทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองนะครับมา ตั้งบูธนะครับกับพี่หมอก้องนะครับผมก็ที่จริงก็คือเพิ่งที่มาครั้งแรกก็คือแบบรู้สึกว่า แบบ
สนุก
สนุกใช่สนุกแล้วก็แบบตื่นเต้นแหละตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ยังใหม่
ยังใหม่อยู่ยังใหม่
จริงๆนะครับ
ตื่นเต้นใหม่อยู่
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
น้องเดี๋ยววันนี้จะมี
วันนี้ค่ะก็จะมีโชว์พิเศษนะคะ ยิบย่อยปกติก็จะเป็นลำเรื่องแล้วก็เป็นเต้ยเต็มคืน แต่วันนี้ก็ยกมาแค่2ผลงานเพลงค่ะให้ได้
วันนี้เดี๋ยวต้องรีบขายของให้เสร็จเร็ว เพราะว่าต้องรีบเดินทางไปขอนแก่นใช่ไหม
อ๋อพรุ่งนี้อยู่อีกวันหนึง
อยู่ได้อีกวัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูเปิดวงระเบียบวาทศิลป์
เป็นฤดูการเปิดวงของหมอลำแล้ว
หน่อยนึงหน่อยนึงไตเติ้ลหน่อยนึง
นิดนึง
แค่เดี๋ยวจะร้องเมื่อวานเพราะมาก
เนี่ยมาตรงกลาง
นิดนึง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 
มาเข้ามาตรงกลาง
เอาเลิศเมื่อวานนี้เพราะมากเลย
ฝากกอลำก็ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ยัง
อ๋อยังเหรอ
นี่ไม่ใช่เจ็ดสีคอนเสิร์ต
5 4 3 2
จาละในมาถึงกำน้ำมาก่อนเคยเรื่องแกน น้องผู้เสือนาละเน้นดีใจแสนแฟนทรงยิ้ม แรงใจท่าน แม่ทรงมา เป็นแฟน
ตอนนี้เราดูเขาร้องไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเจ้าของงานร้องบ้าง
โอ้ร้องไห้
เอาเดี๋ยวมาเรื่องหนึ่งเร็ว
แม่
ต้องร้อง
ซุปตาพา
โอ้ละพี่ไส้เอ้ยโอ้ละพี่ไส้เอ้ยเอาลอกแม่ป่วย
<laughs>
ไม่คิดว่าแม่จะร้อง
โม
นี่แหละเดี๋ยวได้เจอบรรยากาศอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้เจอในงาน
นี่จะบอกให้ธรรมดางานนี้เทพพงงามมา ติดงานไปมีเมียใหม่
แล้วทำไมไม่ห้าม
ห้ามไงจุ่มมันตามติดอยู่นั่นนะ
โหนี่เจอประจำ
ใช่ไหม
เจอป่าเทพประจำ
เขามีความสุขแล้วก็
ใช่ดีแล้วดีแล้ว
เขาไม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็สบายนะไปถวายวัดโอ้ยแทบแย่เหมือนกันเป็นสโตกเขาเรียกสโตกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เขาคิดมากว่าเอาวัวไอ้น้อยเอาวัวไปถวายวัดแล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกหมดบุหรี่อะไรไม่
เริ่มหมด
ดีเลยสบายเลย
ปลาแข็งแรงเลย
ให้พี่ยอม
ฝากงาน
พี่แอม
ฝากฝากฝาก
ฝากงานนะครับ ก็ฝากซุปตาพาฟินนะครับ เราขนทัพดาราทั้งหมดนะครับ หลายคนแล้วก็มีแบบนักแสดงมีนักร้อง
ใช่ ใช่
ครับ
แต่ที่สำคัญคือเราขนของดีมาให้คนอยุธยาได้ทานกัน
ใช
ใช่
เพราะ
่
ครับ
ฉะนั้นยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะ
บูธแต่ละบูธบอกได้เลยว่าคัดสรรทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นของใช้นะครับตั้งแต่วันที่25กันยายนจนถึง 6 ตุลาคมครับวันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่
ค่ะ
6 ตุลา
6 ตุลาคมครับ
10 วัน
ครับผม
เจ้าที่รักน้อยโพงามมีคุณอะไรนะ
แอม
นอกจากนี้ก็จะมีพี่จอยศรีรักษ์พี่จุ๊บแจงและจะมีพี่เล็กเจษดา
แจงตุ๊กแจง อืม
พี่ออฟชนะพลพี่ออฟชนะพลก็จะมาด้วยครับ ใครนะ บูมสหรัฐบูมเดอะสตาร์ ใช่ครับ
หลายคนหลายคน
พี่อู๊ดเป็นต่อก็มาครับ
หลายคนค่ะ
พี่อู๊ดพี่อู๊ด
ใคร มาตอบเอง
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายพี่อู๊ดไงเนี่ยเขาเพิ่งมา
อ่า
ใช่ใช่พี่อู๊ดมาด้วย
กุ้ยช่ายขั้นเทพ
กินเมื่อวานแล้วเป็นตำนานเลยที่เขาบอก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึง 6 ตุลาเนี่ย
ครับ
ให้มาได้ทุกวันเพราะว่าบางทีมาแต่ละวันจะเจอดาราไม่เหมือนกัน
เออ
ใช
ถูกต้องนะครับ
่
ครับผม ขอบคุณครับ